พี่น้องสบายดี มื้อนี้กัปตันก็มาเนาะพี่น้องเนาะ มาโมมาเฮ็ดต้น นำ น้องโบเนาะมาเฮ็ดต้นนำน้องโบ <coughs> กัปตันก็ก่อนอื่นก็ขอกล่าวความ แสดงความเสียอกเสียใจนำครอบครัวของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เนาะพี่น้อง ของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นได้เสียลูกชายไป แล้วก็กัปตันก็ เสียอกเสียใจเนาะพี่น้องที่น้องของกัปตันก็ได้ เสียชีวิตไปแล้ว กัปตันก็อยู่บ้านโนนสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะอยู่หาดแมกยางก็ได้ลงมามื้อนี้ ก็ได้ลงมากินทานนำเนาะพี่น้องเฮ็ดต้น เฮ็ดต้นนำเพิ่น กัปตันก็ได้โม้ได้ทานแล้วเรียบร้อยแล้วก็ พี่น้องเอ้ย ก็เป็นพี่น้องของกัปตันเนาะเป็นน้อง เป็นนั่นน้องของกัปตันนี่แหละลูกพ่อเฒ่า เพื่อนก็ติดกันกับสาวแพงเนาะพี่น้องข้ามภาคหัวไปก็แม่น ข้ามภาคหัวไปก็แม่น มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายเนาะพี่น้อง ที่สิเอาอั่น เพิ่นลงป่า <coughs> เอาเพิ่นลงป่าเนาะพี่น้องเนาะเอาเพิ่นลงป่า มื้อนี้ก็ลงป่าแล้วแล้วก็สิได้เฮ็ดบุญแจกข้าวนำเพิ่น มื้อนี้กัปตันก็มาโม เฮ็ดต้นนำเพิ่นเนาะมากินมาทานเฮ็ดต้นนำเพิ่นมื้อนี้ กัปตันก็หากะลงมาฮอดพี่น้อง <coughs> กัปตันก็หาลงมาฮอด <coughs>
กินข้าวแล้วครับ
มันยัง
กินกันโลด
มากินแล้วเด้อเขานะว่าสงสัยนะตัว
มีข้าวน้ำสามปลามีเฒ่าแม่ เพิ่นก็ เฒ่าโบ้เพิ่นก็ นอนแล้วเพิ่นก็หลับไปเลยนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เจ็บป่วย เพิ่นก็เจ็บโซ่นอนแน่ๆนั่นแหละ
โชคพญาเพิ่นเองนั่นแหละ
อืม
เออเฮ็ดได้ได หลายเถื่อหลายที่ก็ไป
เพิ่นเป็นโรคหมูเนาะพี่น้อง โรคบ้าหมูโรคสักนั่นแหละ ตอนเพิ่นสักตอนเพิ่นสักตอนบ่ ตอนเพิ่นสักตอนบ่มีสตินั่นก็กัปตันก็มา เผาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ กัปตันก็มาเผามานั่งเผาเพิ่น น้องโบ <coughs> ตอนนั้นเพิ่นก็รอดชีวิตมาได้เนาะพี่น้อง เออตอนนั้นเพิ่นก็รอดชีวิตมาได้เพิ่นก็จมนะพี่น้องเอ้ยเพิ่น ทรมานเพิ่นว่าเป็นโรคนี่เพิ่นว่าทรมาน เออทรมานเพิ่นว่าอยาก เพิ่นว่าอยากตายให้มันแล้วเด้เพิ่นว่าจะแม่นทรมานเนาะ
ถือว่าลูกหลานเด้อ
เพิ่นไปก็เบิดเวรเบิดกรรมเบิดเวรเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิดเวรเบิดกรรมเนาะ
แทหัวจุพี่เนาะ
กัปตันก็ขอกล่าวความ แสดงความเสียอกเสียใจนำครอบครัว นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่านำญาติพี่น้องของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เออหาก็ได้สามนี่หมอนิวนี่ก็สิบวชบ่
ญาติพี่น้องของเพิ่น
เออเอา ไผสิบวชเรื่องเนาะจัวน้อย
ไอ้สงใกล้สงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ย
เออมาเทอยู่พี่เด้อเออเฮือนหลังใหม่อยู่มุมมุมพี่เนาะเออลูกหลาน
มื้อนี้ก็ มื้อนี้วัน
เออถามพ่อถามแม่ก่อนเนาะเออคันพ่อแม่อนุญาตก็ถือว่าเออกระบวชได้เนาะเออถือว่าเออลูกหลานเฮาเออไปอยากบวชเออในงานศพเนาะสะพอเออแม่ชีเฮานี่ถือว่า
ที่สิบสี่เนาะสงกรานต์ คนก็มากินทานนำเพิ่นหลายเนาะพี่น้องบ่าวโบ้เพิ่นก็
เออคับค่าว่าไว้หรือว่าเที่ยงแล้วเด้อ เฮาจึงกล้าเกียบ
พี่น้องญาติพี่น้องก็มากินทานนำเพิ่นหลวงหลายเนาะ
เนาะ เอาถือว่าสะโพกในงานนี่ก็ถือว่าเรื่องพื้นเรื่องอย่างนี้ก็แม่นมอบอยู่ใน
มี เฮ็ดต้นนำเพิ่นคนละร้อยสองร้อยคนละซาวพันห้าสิบพันเนาะพี่น้อง
เออลงศพเนาะปัจจุบันนี้เพิ่นก็กล้าเกียม เออสถานที่มาฮอด
มีหลายคน
เออภาษาเฮาแล้วเนาะมีแต่พวกเฮานี่ไปเสี่ยงบอนอยู่บอนเซา
เพิ่นก็สิเป็นคนบุญมีอีกผู้หนึ่งเด้พี่น้องเบิ่ง
เนาะเออทางหน่วยงานลงศพ
เบิ่งทรง ว่าแขกคนผู้คนมาหลาย
เออทานภูมิถือว่าเพิ่นบริการเองเนาะเออทานฟืน
แล้วเพิ่นก็เป็นลูกกัน
เออหาปิดซอบมีน้ำอบน้ำหอมหรือว่าดอกไม้จันทน์เนาะที่จะ
ผู้ใหญ่บ้านแหน่เนาะ เพิ่นก็เป็นลูกผู้ใหญ่บ้านแหน่ คนก็นับถือหรือน่าเคารพเนาะ
เออให้ทางครูบาอาจารย์เฮาเออในมื้อแรงเนาะถือว่าพวกเฮามีแต่เออกาเกียมของพวกเฮานี่ก็มีแต่ว่าเออเข้าตกแตกเด้อเออจะหน่อยแล้วเรียกแล้วงานแล้วก็กาเกียมเนาะเออพวกเขาตกแตกหรือว่าขนมนี่เนาะ
บ่าวดาวบ้านนาก็มาโมมาทานนำอีก <laughs>
เออมาใส่ในหัวที่เฮาเคยปฏิบัติกันมาจึงสั้นถือว่าเออแต่งกันไว้นำโลดเด้อจะหน่อยมันสิบ่ทวงบ่ทันเนาะเออมีเงินกีบเงินบาทบ่เออเอาใส่นะฮะเนาะเออเพื่อจะไปวานนี่เขาตกแต่งให้มันเต็มหวด
แจกซองนำ กัปตันกับมาบ่ได้มาดนเนาะพี่น้องเนาะ
เออขนมฮอตเนาะซื้อจักถุงสองถุงมาใส่
กัปตันก็บ่ได้มาดนกัปตันก็สิเมือสวรรค์อีกมื้อนี้มีเวียก
เอออยู่นะฮะเนาะกะเออเกียมไว้
กัปตันก็มีเวียกอยู่สวรรค์เนาะพี่น้อง
เออสะพอในมื้อนี้ก็สิคึมๆแน่เนาะกะอากาศกะก็คือสิบ่ฮอตปานใดเนาะเออในเวลาบ่ายโมงเนาะถือว่าเฮาก็จะได้เออเคลื่อนศพ
ทางนี้แม่ครัวทางนี้
เออออกสู่ภาษาเนาะถือว่าใน
<laughs> จกเขา เออ
เออตอนเที่ยงเออ
จกเขากินน้ำทางนี้
บ่ายโมง เอาถือว่าในภายในกลุ่มบ้านที่เจ็ดเท่านี้ก็คือทางกลุ่มนนเออกลุ่มนนของสโน
เอาเลยป้าเอาเลย
เออที่ที่คือผู้ใหญ่กงเฮาอันนี้ก็หลายทางพี่น้องเฮาไปทางนั้นทางนี้เนาะบรรดาพี่น้องเฮา
เป็นแผนกแผนกเลย ทางนี้แผนกทอด
ไม่นั่งบังเสาบ่มา
แผนกทอด แผนกทอด แผนกย่าง แผนกหนึ่งมีให้เบิด โอ้ย เขาขาวงามเลยดิ เขาขาวงามเลยเนาะ
เจ้าเจ้าบอกว่าทอดเบิดเลยอย่าห้ามทอดปลาทอดมันเบิดคือข้าไม่ยังไม่มีทอดเบิดไม่ได้ข้างนะ
เก้อเก้อ แผนกแผนกซอยบ่นี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จานขีดเป็นแผนกซอยจานขีด
ซอยพ่อแม่พี่น้อง
คือมันซอยนั่งผู้ใกล้ผู้สาวแท้เป็นตาสิมีความสุขแต่ซอยนะ
โอ้ยเปลี่ยนสามเถื่อเปลี่ยนสี่เถื่อเปลี่ยนแล้วเพิ่นสิ
ฮะ อะไรโอ้ย
ธรรมดาแล้วเนาะไผสิอยากใกล้ผู้เฒ่าแน่ผู้บ่าวเว้า
นั่นนะ
กล้องเฮาก็มืดเว้ยมันตอบแสงว่ะมื้อนี้ทางนี้
แม่นบ่ แม่นบ่
จะสุปากง่อย
อืมโอ้ยคักทีนี้เนาะ
โอ้ยซอยก็ว่าตามสื่อพ่อแม่พี่น้องเลย สั้นโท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 
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังบ่
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังอยู่
โอ้ยเนาะ
เออจังหน่อย
เห็นคนงามแล้วบ่ได้เนาะจานนี่เนาะอืม
วันน้องความหมอนพ่อแม่พี่น้อง
เห็นคนงามบ่ได้มือสั่นมือหยังเขาโลดจานขีดเท่านี้ โอ้ย
ว่าไปร้ายอะไรแหละสิได้ไปบวชอะไรแหละพ่อแม่พี่น้องเลย
จักน้อยกัน ย่างเมื่อบ่ฮอดเฮือนในจานนี่
บ่โดนดอกสิได้ไปบวชแล้ว
ขีดหน้าขีดหลังขีดนำผู้สาวน่ะ
คืนก็จะสองโมงจะได้เมื่อพ่อละบ่บ่เห็น
แม่นบ่จาน
เออ
คิดอยู่บ่คอยว่าเจ้าคิดได้เดี๋ยวนี้นะ
นะ
อันนี้นะ
อัน
ก่อนสิเมื่อนะ
คันซ้ำอยู่ในหน้ายังบ่อยากใส่ยังอยาก
ไว้ผูกแขนกับเจ้าซ้ำ
โย่ใส่อยากกระเบื้องเอาหั่นน่ะ
เออ บ่จาน
เออ
คอยว่าเจ้าคิดได้เดี๋ยวนี้นะ
คิดคือ
คิดคอยว่าเจ้าคิดแน่นอนน่ะเจ้าคิด คิดอยู่บ่แล
คิดยัง ได้คิดยัง
คิดอยู่ซะ
ไม่คิดแล้วสิไปบวช
<laughs> โอ้ยเนาะ
คิดว่าสิบวชตะกี้ว่าสิแท้ผมเฮ้ย
อืม คิดคิดหยังก็บอกเขาไปโลด
บัดนี้สิ เออบัดนี้คือสิบ่แท้ผมเลยแหละ
นี่บอกคิดหยังก็บอกเขาไปโลดโอ้ย
ตาย
ลีลาอะไร ไปซอยหนัง
คือเฮาคิดจะใครได้เนาะจานแม่นคิดแล้วเขาบ่คิดคือเฮาตี้สิ
อืม ว่าย
หน่อยก็สร้างดอกเขาขีดผู้เดียวก็สร้างเขาเนาะ
เสีย ได้ยังเทื่อบอกไปแล้วเทื่อเขาบ่หักก็ช่วยเฮาอีกแล้ว
บ่สวยมันสิเป็นหยังเนาะ สิเป็นหยังเด้ บ่ได้เสียหายบอกไว้กะเนื่อยเขา
เออ สวัสดีพี่น้อง
<laughs> เออ เสียหายหยัง
จานเอ้ยว่างแล้วได้มา
ว่างอีกแล้ว
เปลี่ยนอีกไหมเปลี่ยนอีกนะแม่
มีแต่ผู้ว่างเนาะ
ฮะบ่จะตาตีมันว่าง
เออ
โอ้ยบ่กล้าคิดดอกให้เรียกปากรัวๆแต่เสือยังกบแล้ว
ไปก่อน เนาะ
ไปไหนนี่เขาแบบกินปีใหม่
เว้าจานขีด เออ คอยนะมันบ่เว้าแล้วคอยนะ
เออสวนผักทางนอกอุบลเนาะคันมีไฟ ว่างก็ยังให้ขวาเข้าตกแตกไว้เด้อ เออขวาไว้เนาะ
ปลาโต้สมตำรอบ สมตำรอบเศร้าพี่น้อง สุดยอด
ให้เรียกว่าเออขวาทางเข้าทางหยังก็มาเฮาเออขวาเข้าตกแตกเนาะเพื่อเฮาจะการเกียรติ เออที่ไปวางในป่า
คือการจะลูกพื้นที่แหล่นะคือการ แล้วใส่ปอกเข่านะครู เอาแปลกนะเออเอามาแล้วหัวแล้ว
เออสกอร์น้ำมน้ำหอมนี่แม่นเฮาถือ
ขัวทุกตัวผู้ไปเรือไปนอกนะขัว
เนาะถือว่าเป็นคนไทยอีสานลงคนพระเจ้าเป็นดอกไม้
ผู้ใดมันสร้างมันก็ด
ฝรั่งหัวทองกับมาพี่น้อง ฝรั่งหัวทอง ฝรั่งหัวทองจอย <coughs>
ำเอาบ่ได้ก้อยบ่เจียว บ่แก้วน่ะบ่ได้ก้อยบ่
ตาแซ่บอ่ะ <coughs> สารวนวุ่นวายออกก่อนพี่น้องฮ้อนเด้บาดนี้
มาสาวเจาะมาช่วย
ฝรั่งหัวแดง
เออ เอาเนาะถือว่าอันนี้ก็คือ เออเท่าท่านบอยเนาะเออท่านบอยวิไลพรเฮาถือว่าเออก็ได้ประกอบส่วนช่วยเหลือเขาในงานเนาะก็มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทเนาะ
คู่โคนาคูตาเว้ยมื้อนี้
เออถือว่าเป็นปีที่สิบหกเนาะในการ
<laughs>
เออช่วยเหลือ
คูนาคูตา
เออทางด้านเงินครับเนาะเออหรือว่าวัตถุปัจจัยต่างๆพี่น้องเฮาเขาใน
โอเคนะพี่น้องมาฮอดสำเนียงกัปตันกับสิปิดคลิปเด้อ
เอองานศาสนากิจศพ เออของเท่าโบจิวเฮานี่แหละเนาะเป็นลูกเป็นหลาน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสำบายดีสำบายดี
เออ